มาเด้อละ
ไปว่าสินอน
มันก็ซึมๆอยู่ได้ข่อยว่าให้ลวกมาม่าเผื่อหน่อยเด้อ แล้วก็ลูกปึงปัง โอเค
ไป
อยากกินมาม่า ละมาพี่ละ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอาน้ำใส่ให้แน่ ถุดน้ำจ้ะ เมนูเที่ยงพี่น้อง เหลืออีกห้านาทีจะเที่ยงแล้วกันเนาะ อ๋อ เราจะกิน สะอม กับตำมาม่า ครั้งแรก แตงนี้เด้บ่อยากได้บ่ แตงก็มี
ผ่านอยู่แล้ว
โอ้ ทอมคนอยู่บ่เห็นบ่หั่นน่ะมาพริก พริกนะเฮ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตำมาม่าอีกแล้ว
แก้วแก่น
จะเผ็ดบ่เผ็ดมันพริกเท่านี้
เผ็ดได้
สี่หมากพอเนาะซะเนาะ
อืมสี่ห้าหมากพุ่นละ
อืม
สี่ห้าหกหมาก
อืม
ให้มันเผ็ดๆแล้วมันกินคักเผ็ดๆเค็มๆมันจะคัก หาหยัง
กระเทียมตัวเลียวเห็นแวบๆไปใช่เลย
คือได้ถุดน้ำแท้
หนู
คือเฮ็ดตาเขียวแท้ หึ
หนู บ่หนู
เฮ็ดหยังน่ะ
หนู
หนูอยู่ไส
นี่บ่หนูจน
หึ
บ่หนูจน
ฮะ
บ่หนู
มาห้ามสิมัดหนู
บ่หนูจนดม
มัดเนื้อต้ม ไผสิกินต้มหนูน่ะ บ่
ดูทำไม
หึ
ดู
อยู่ในไส
ไม่
บ่ไปตุทิตุเดน
ดูจน
ชิน เดี๋ยวมาว่านะ
หนู
นี่ว่าไปเฮ็ดชั่วโมงหนึง
หนู
หนู มันว่าหนูเข้าไปในนี่
เฮ้ย
ฮ้อนจนหัวเหือหัวเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่นอนอยู่เที่ย
ไปแล้วดูหนู
โดย ได้ยินแต่เสียง ออกมาค่ะออกมาค่ะ บังกรอน คือบ่เห็นไผสอนออกมาจากเถื่อ เฮ้ย บักเสน้อยเด้ มันเห็นยังบักเสน้อยนะ จักจิไปถ่ายคลิปหยังพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อละวันฮ้อนฮ้อน หาคลิปสิลงให้ป้าลุงเบิ่งก็บ่มี ฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อจ้า ฝากเบิ่งฝากชมหลายๆเด้อจ้า พอได้ค่ะ ขนมนมเนยน้องกรนี่กินเก่งแท้ๆนี่ ที่เขาไปเห็นยังนะ นำแม่ออกมา โอ้อารมณ์เสียซะ
มาเท่าหน่อยเด้อ
อ่ะไปพุ่นนี่
ไอ้รถ
แม่ได้แล้วลูกแม่ได้แล้ว โอ้ย <laughs> ได้แล้วอากาศตะกล่องมาให้แม่
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาห้องมาคำนี่ลูก
ไม่เอา
นี่แม่ได้เลยลูก
ไม่ได้
กิน
กินเนาะ
สวัสดีป้าลุง
มาเด้อพี่น้อง ผักเกษตร
เงาะไป
โคกผักเกษตรโคก
นี่พักกัน
อันนี้ผักคะ
ได้เร็วได้ไง
หอมหอม
อืม
เออเออเออ
กินมันคือหมักทุเรียนนี่กินเข้าไป
ขึ้น ขึ้นมาลูกมาสิตก
กินน้ำกินน้ำ
กินแข่งทุเรียน
เดี๋ยวนี่น้ำนี่ไม่เอาให้กินนี่
น้ำน้
นี่นะน้ำนี่
มันนี้ขออนุญาตใส่มือ
เอาลูกอ่ะ
ใส่มือบ่คัก
เก็บ
มันเจ็บแล้วมันสุลุสุลูน
เอาไหม เอาไหม
มาแล้วสิโดน เอาให้ขึ้นทางนี้
ขึ้นมันบ่ขึ้นเลยจ้ะมันอยากปีนขึ้น
เอาไหมเอาไหม อ่ะ
พอแล้วปล่อยเด้อมันสิมักเด้อ
ใส่
ชดชด อย่างนี้ลูกมันสิตก มาห้ามจื้อยุ่งห้ามหนาลงเลยนะ มาเล่น ใครจะกินส้มเหรอ กินค่อยดอกกินไปสองคนกินตัว โอ้ยมันขาดอัน มึงน่าวเบย บ่ แกมึงหุ่ง ไปขายแล้วลูก เห็นแล้วลูก อืมไอ้หนูกินไปแต่แสบ
เที่ยงแล้วยังบ่นอน ไปนอนตอนไหนเลย
ตื่นไหนแล้วมั้งอืมนอนดึกอีกแล้วมั้งไม่เห็นได้หรอก
แม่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 
อืม
เบิ่งตัวเก่า
อืม
ให้มันจำ
พี่มากินให้ลูกเอามาทานหน่อย ไหนดูมา บอกขึ้นแม่ลูกคนเก่งคนเก่งบ่เห็นนั่นลูก อืมหามันเก่งนะนี่มานั่งพี่ลูก นั่งลงนี่ เพิ่นว่ามันเผ็ด
มันว่าไหม
คันแม่บ่อยากมันเจอเผ็ด ที่ตัดต่อกัน
ขึ้นไหม ยังลูก หึ
คือบ่มีน้ำเพิ่น
อืม ตำแห้ง
ตกเลยลูก
เฮ็ดไง
เอาหาใส่มันมืด
หืม ทำอะไรลูก กูกู พอมาโลกผม อากินบ่นี่ แตงเนี่ย เออนั่งลงนั่งลง
แม่น แตงแตงหวาน
อย่ามาลกผมกัน เจ็บ เฮ้ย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 
อืมเห็ดได้เลยลูก
มานั่งเพิ่ง
เห็ดได้ เฮ้ยลูก
เลยเลย โอ้ยอ้ายกินอยู่นคร
เออไปแล้ว
ปลาลูกนี่บ่แพงแล้ว
ลงมาลงมา
อืม
นั่งอยู่ลูกนั่งอยู่ก่อน
ไว้กำลังดื้อ ไว้กำลังดื้อไว้กำลังซน
รถทางน้อยเนาะ
เริ่มเบิด ทั้งพริกทั้ง ไปตัดเจ้าของนั่นเด้อ
มือเจ้าของอาหารก้าวไว้
อ้าวไม่เอา นะนี่เอา ไปแล้วพอ
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสลาสบายดี